คอหวยตาลุกวาว ลุงพลฝันประหลาด หลังมานอนศาลาแม่ตะเคียนเห็นเลข 3 ตัวชัด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคชามาแชร์ก็จะมาเกาะกระแสลุงพลนะคะ ซึ่ง ในข่าวสดออนไลน์นะคะ ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับข่าวลุงพลนะคะว่าหลังจากที่ได้ไปนอนศาลาแม่ตะเคียนเนี่ยได้เห็นเลข 3 ตัวชัดเจน ชาวบ้านเนี่ยแห่ตีความหมายเนี่ยว่าเลขนั้นน่ะสื่ออะไร ซึ่งในด้านลุงพลนะคะก็ได้เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์นะคะว่าช่วงประมาณคืนวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้ไปนอนอยู่ที่ศาลาแม่นางตะเคียนนะคะ โสระพีก็ฝันเห็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขนั้นก็คือ 651 นะคะ ออกมาเด่นชัด เป็นที่ประหลาดใจ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร หลังลุงพลกล่าวจบ ผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยต่างพากันสงสัยว่าเจ้าเลข 651 เนี่ยอาจจะมีความสำคัญหรือความหมายอะไรกับชีวิตของลุงพลแล้วก็ป้าแต๋นในเรื่องของวันที่หรือเดือนที่อาจจะสื่อถึงความสำเร็จในงานต่างๆตามช่วงเวลาของลุงพลก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ทุกมุมของบ้านกกอกเนี่ยก็จะมีพวกยูทูบเบอร์รายล้อมกระจายกันอยู่มากมายนะคะ มีชาวบ้านกกอกเนี่ยบางคนเนี่ยก็ผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์อีกจำนวนมาก รวมทั้งป้าแต๋นนะคะก็เป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของบ้านกกอกในช่วงเวลานี้เลยค่ะ และยังมีกลุ่มคนที่รวมตัวอาศัยอยู่ภายในชุมชนยูทูบเบอร์กลางป่าสวนยางข้างบ้านลุงพลนะคะ ก็ยังคงเกาะติด ภารกิจประจำวันนะคะ ตลอดจนการดำรงชีวิตของลุงพลกับป้าแต๋นถ่ายทำแทบทุกอิริยาบถ โดยภารกิจประจำวันของลุงพลก็จะช่วยงานก่อสร้างฐานพระ องค์พญานาคแล้วก็ศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีนะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างบ้าน แล้วก็ยังคงมีประชาชนเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนอยู่ไม่ขาดสาย รวมทั้งการนำสิ่งของมาให้ลุงพลเป็นตัวแทนมอบให้กับวัดแล้วก็สถานที่ต่างๆอีกด้วยค่ะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พรุ่งนี้แล้วเนาะก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ